ที่จังหวัดสระแก้วนะคะมีการเปิดแปลงสาธิตสระแก้วโมเดลค่ะเขาปลูกกระท่อมแปรรูปเพื่อการส่งออกค่ะ นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะก็เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้บ้านสวนรักเพื่อนซึ่งเป็นสวนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านนะคะที่ศูนย์เรียนรู้บ้านสวนรักเพื่อนเลขที่322หมู่ที่13บ้านหนองสโหนตำบลหนองว่าอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วค่ะบนพื้นที่ของนายบุญตารักเพื่อนซึ่งเป็นแปลงสาธิตสระแก้วโมเดลปลูกกระท่อมแปรรูปเพื่อการส่งออกนะคะโดยมีบริษัท PB Organic Farm จำกัดค่ะรวมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรไทย 9 ของอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วจัดโครงการดังกล่าวขึ้นค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะเป็นการส่งเสริมให้กับเกษตรมีอาชีพมีรายได้จากการปลูกพืชกระท่อมค่ะซึ่งก็เป็นธุรกิจใหม่นะคะซึ่งธุรกิจในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อให้กับเกษตรได้มีรายได้นะคะแล้วก็เป็นการสาธิตต้นแบบของสำหรับการปลูกพืชกระท่อมก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนสร้างรายได้แล้วก็เพิ่มอาชีพให้กับชาวบ้านค่ะรวมทั้งเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมแล้วก็ผลิตยาจากสมุนไพรแล้วก็จากพืชท้องถิ่นด้วยค่ะ